กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 นะครับ รัชนกไฮเปอร์นะครับ รัชนกไฮเปอร์นะครับ2ตัวบนล่างนะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้ถูกนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาให้ 60 นะครับหวยออก 06 นะครับบนนะครับงวดนี้ให้มานะครับบนล่างนะครับท่านผู้ชม 59 50 51 52 69 60 61 62 79 70 71 72 89 80 81 83 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับรัชนกไฮเปอร์นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 นะครับ @Thep นะครับ @Thep นะครับ ชอบเองนะครับโดยส่วนตัวนะครับ @Thep นะครับชอบเองโดยส่วนตัวนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม3ตัวให้มา1ชุดนะครับ580 580 580 2ตัวนะครับท่านผู้ชม58 80 50 58 80 50นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ @Thep นะครับชอบเองโดยส่วนตัวนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 นะครับดับบนนะครับ @KE เก้นะครับ ดับบนนะครับให้หลัก2นะครับท่านผู้ชมดับบนให้หลัก2นะครับดับชนเด่นนะครับเลือกเด่นให้หลัก2นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ @AK เก้นะครับ ยังอยู่กับ @AK เก้นะครับดับล่างนะครับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 65 นะครับ ดับล่างนะครับให้หลัก5นะครับ เลขชน ดับเลือกเด่นนะครับดับ5นะครับ @AK เก้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคทุกท่านทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับ